สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกานะครับตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีล่อซื้อและจับผู้ต้องหาพร้อมยาบ้ากว่า 10,000 เม็ดนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหนองคายสนธิกำลังทหารตรวจยึดไม้พยุงและไม้ประดู่จำนวนมากครับ นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีแถลงผลการจับกุมนายนเรศชัยวุฒิอายุ 37 ปีและนายวัชรินทร์คำแก้วอายุ 27 ปีพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 13,600 เม็ดรถยนต์กระบะ 1 คันโทรศัพท์มือถือและสมุดบัญชีธนาคารบัตร ATM หลังจากตำรวจชุดสืบสวนส่งสายเข้าล่อซื้อและจับผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ในเขตอำเภอพรหมบุรีส่วนที่จังหวัดหนองคายนางอุไรวรรณเกาะสูงเนินปลัดอาวุโสอำเภอเฝ้าไร่ส่วนที่กำลังทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าตรวจยึดไม้พยุงและไม้ประดู่ที่สระน้ำหลังโรงแปรรูปไม้ในพื้นที่ของนางดวงพร โคตรจันทร์นะครับอายุ 36 ปีได้ไม้พยุง 2 ท่อนจากนั้นเข้าตรวจยึดไม้ประดู่และไม้พยุงที่ซุกซ่อนในสระน้ำข้างบ้านของนางพูนสุขบัวเพชรอายุ 60 ปีได้ไม้พยุงจำนวน 10 แผ่น ลากไม้พยุง 37 ชิ้นและไม้ประดู่จำนวน 95 แผ่นแล้วนำของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เฝ้าไร่ก่อนนำเก็บรักษาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่นคร 1 หนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับ นักกอล์ฟชื่อดังของโลกนะครับร่วมทำกิจกรรมพิเศษที่ประเทศจีนก่อนลงแข่งขัน World Golf Championship ในวันพรุ่งนี้ครับ บรรดานักกอล์ฟชื่อดังของโลกอย่างบาบาวัตสันแชมป์ US Open ปี 2014 จัสตินโรสมือ 6 ของโลกอดัมสกอตมือ 2 ของโลกจากออสเตรเลียนะครับมาร์ตินไคเมอร์จากเยอรมันและลิกกี้ฟอลเลอร์จากสหรัฐร่วมทำกิจกรรมในนครเซี่ยงไฮ้ด้วยการสวมชุดท้องถิ่นถือโคมไฟฉลองครบรอบ 10 ปีการแข่งขัน World Golf Championship HSBC Champion ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้ที่สนามเชียซานอินเตอร์เนชั่นแนลกอล์ฟคอร์สในนครเซี่ยงไฮ้โดยมีนักกอล์ฟ 50 อันดับแรกของโลกเข้าร่วมมากกว่า 40 คนแต่ไม่มีรอรี่แม็กกิลอยมือหนึ่งของโลกซึ่งมีปัญหาด้านคดีความกับบริษัทเก่าครับ ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเป็นกลุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกลุ่ม A มาโมแพ้อาเลติโกมาดริดไป0-2 และยูเวนตุสชนะโอลิมปิกอส3-2 ครับ กลุ่ม B นะครับบาเซิลชนะลูโดโกเลต4-0และเรอัลมาดริดชนะลิเวอร์พูล1-0 กลุ่ม C ครับ เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแพ้เลเวอร์คูเซ่น1-2 และเบนฟิก้าชนะโมนาโก1-0 กลุ่ม D กลุ่มสุดท้ายนะครับอาร์เซนอลเสมออันเดอร์เลส3-3 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะกาลาตาสลายไป4-1 ครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต 14-23 พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด 26 ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา